สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง New Life by Chadcha รับพยากรณ์ดวงชะตาชีวิตกันนะคะ วันนี้เรามา Pick a Card กันเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องว่า ภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร หรือเราจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นภายในอาทิตย์นี้ และสิ่งที่ควรระวัง สิ่งที่จะเสริมดวง หรือสิ่งที่เราอยากจะบอกหรือไพ่อยากจะบอกว่าเราต้องทำอย่างไร ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธินะคะ แล้วก็เลือกไพ่ในกองที่ชอบ มีกองที่หนึ่งและกองที่สองให้เพื่อนๆเลือกกันได้เลยค่ะ เรามาดูกันกองที่หนึ่งนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรภายในอาทิตย์นี้อยากจะแนะนำอะไร หรืออยากจะบอกกล่าวอะไร สิ่งอะไรที่ควรระวัง สิ่งอะไรที่ควรทำหรือจะต้อง ดวงชะตาจะเป็นยังไง ไพ่ใบแรกนะคะเขาบอกว่าจะมีเรื่องเหตุการณ์ที่ช็อกกระทันหันหรือแบบไม่ทันตั้งตัว มีเหตุการณ์ที่น่าตกใจแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ถ้าใครติดสินบนอยู่ ก็ขอให้ไปแก้บนซะนะคะ และสิ่งดีๆก็อาจจะเกิดขึ้น และเขาบอกว่าตัวเราเนี่ยอาทิตย์นี้เมื่อเดินทางไปไหนหรือไปติดต่องาน จะได้พบคนที่เขารักและเมตตา มีเสน่ห์กับเพศทั่วไป มีเสน่ห์กับคนทั่วไปที่พบเห็นนะคะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรอีก เขาบอกว่าถ้ามีการซ่อมรถซ่อมบ้านหรือมีการผิดหวังอะไรมาเนี่ย จะได้คนดีมาช่วยดามหัวใจ จะได้ช่างมาช่วยซ่อมรถที่ดี ได้ช่างดี ได้คนมาดามใจที่ดีนะคะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคหรือที่เป็นปัญหาอยู่ จะมีการคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ได้คนเข้ามาช่วยเหลือ เขาบอกว่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่ หรืออะไรก็แล้วแต่ให้ปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ขอคำแนะนำจากคนที่ทำงานที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหัวหน้างานหรือพ่อแม่นะคะ หรือปู่ย่าตายาย ขอคำช่วยเหลือจากเขาได้ หรือ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเขาบอกว่าเขาจะคอยปกปักรักษาดูแลเราตัวเราเอง ภายในอาทิตย์นี้เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายที่บ้านขอให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนได้ดีค่ะ มันขอพรเขานะคะ และตัวเราเนี่ยมีความคิดว่าอยากจะถ้าคนที่มีคู่แล้วก็อยากจะอยู่จนชีวิต จนแก่เฒ่าอยากจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ แต่ถ้าคนยังเป็นโสดก็มีโอกาสได้พบคู่ชีวิตที่ดีนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้มีคนแอบส่องแอบมองเราอยู่ หรือตัวเราเนี่ยไปแอบส่องแอบมองใครอยู่ คนคนใดที่ทำให้เราไม่ไว้ใจนะคะ เราก็จะคอยจ้องจับตามองเขาอยู่ว่าเขายังทำพฤติกรรมอะไร หรือถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วเขาเกิด ชายคู่ของเราเนี่ยดันแบบว่า ไม่สร้างความไว้วางใจหรือทำให้เราแบบไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นเกิดความไม่ไว้วางใจขึ้นมาเนี่ย ตัวเราเนี่ยจะเป็นคนคอยแอบส่องแอบมองดูพฤติกรรมเขาอยู่นะคะ หรืออีกในหนึ่งในที่ทำงานก็จะมีคนแอบส่องแอบมองเราอยู่ได้ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะ และก็มีความสุขกับการใช้ชีวิต สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นก็คือขึ้นอยู่กับใจเราที่เราที่จะคิดที่เราจะฝันที่เราจะลงมือทำนะคะ อุปสรรคที่เผชิญอยู่นั้น ถ้ามีสติก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง เรามาดูกันไพ่กองที่สองนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรในช่วงหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งอาทิตย์นี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับไพ่ใบแรกเขาบอกว่าตัวเราเนี่ย ในอาทิตย์นี้อาจจะมีการ จบบางเรื่องและเริ่มต้นใหม่ในบางเรื่องนะคะ บางทีบางคนที่เลือกไพ่กองนี้กลางคืนอาจจะรู้สึกเหงา รู้สึกคิดมาก รู้สึกเปล่าเปลี่ยวจิตใจ รู้สึกว่าเหมือนว้าเหว่เหมือนอ้างว้าง เหมือนเป็นคนที่ เหงาอะไรประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ภายในอาทิตย์นี้จะเป็นแบบนี้จะมีความรู้สึกเหงาเวลากลางคืนจะมีความรู้สึกเหงา และไพ่บอกเนี่ย ในอาทิตย์นี้บางคนบางท่านนะคะ ที่เลือกไพ่กองนี้อาจจะได้มีโอกาสไปเที่ยวทะเล หรือว่าไปเที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาติ หรือหาเวลาไปพักผ่อนหย่อนหย่อนใจบ้าง ไปหาธรรมชาติเพื่อสร้าง energy ดีๆให้แก่ ตัวเรานะคะ แล้วก็จะจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวต่าง ต่างจังหวัด แล้วเขาบอกว่าหมั่นไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่บ้านด้วยนะคะ บางคนบางท่านที่ขอพรอยู่แล้ว ก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย บางคนบางท่านที่อาจจะยังไม่เคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านหรือเทวดาไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ก็หมั่นไหว้และขอพรนะคะ และจะบังเกิดสิ่งดีๆ อาทิตย์นี้เป็นเป็น เป็นช่องทางของท่านที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย เมื่อท่านขอพรและขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านจะประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะไพ่อยากบอกอะไรอีก ภายในอาทิตย์นี้งานที่ค้างคาหรืออุปสรรคที่เผชิญอยู่ อาจจะมีการคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ถ้าเราเคลียร์ เคลียร์บางเรื่องบางอย่างที่มันเป็นปัญหาอยู่ ก็จะมีโอกาสเคลียร์ได้ดี และมีพบทางออกได้ดี ส่วนบางท่านบางคราวที่มีปัญหาอยู่ ก็จะพบทางออก และก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือชีวิตครอบครัวนะคะ สามารถที่จะเคลียร์และสามารถที่จะทำให้มันดีขึ้นได้ ไพ่ใบสุดท้ายเขาบอกว่าอาทิตย์นี้ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านชีวิตรักการงานการเงินหรือครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ที่มีปัญหาอยู่ที่ไม่สามารถทางออกได้ ไม่หาแบบหาทางออกไม่ได้อาทิตย์นี้ท่านจะพบทางออก ท่านจะมีกุญแจสำคัญ กุญแจที่สมัยที่จะสามารถไขปัญหาชีวิตของท่านได้ ด้วยบุญบารมีที่ท่านทำมา แต่มันไหว้พระขอพรนะคะ และก็หาสิ่งดีๆ หา energy ดีๆ ที่จะเข้ามาที่จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นนะคะ แต่ยังไงแล้วอาทิตย์นี้ อะไรที่มีปัญหาสามารถหาทางออกได้ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ภายในอาทิตย์นี้สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีสติ มีความตั้งใจจริง และมีกำลังกายกำลังใจที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ อุปสรรคง่ายนิดเดียวถ้าเพื่อนๆมีสติ และขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ